Gold spot ยังไปต่อเช้านี้เคลื่อนไหวแถว 2,020 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยขยับชนแนวต้าน 34,350 บาท สัปดาห์นี้รอดูผลประชุม FOMC เดือนมกราคม สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ GoldAround ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันไม่ขยับนะครับ ก่อนที่อีก1ชั่วโมงถัดมาจะประกาศเพิ่มขึ้นมา 50 บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 34,350 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 34,250 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,850 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,640 บาท 4 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 35.94 บาทต่อดอลลาร์ โดยเช้านี้เงินบาทแข็งค่าตามสกุลเงินหยวนนะครับ หลังตลาดจีนหยุดทำการยาวช่วงตรุษจีนไปหลายวันนะครับ โดยวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35.85 ถึง 35.60 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคา gold spot มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นระยะสั้นนะครับ แต่ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าเล็กน้อย ทั้งนี้คาดว่าระยะสั้นทองคำแท่งจะปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อเพราะเทรนหลักยังคงเป็นขาลงอยู่ฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับแถว 34,200 และก็ 34,100 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 34,400 และก็ 34,500 บาท เราไปดูราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ เคลื่อนไหวผันผวนเลยนะครับ โดยช่วงต้นสัปดาห์ราคาปรับตัวลดลงหลุด 2,000 ดอลลาร์ ไปแตะจุดต่ำสุดที่ 1,980 ดอลลาร์ ต่ำสุดในรอบ 2 เดือน จากแรงกดดันของเงินดอลลาร์นะครับที่แข็งค่าขึ้นมาจากเงินเฟ้อสหรัฐพุ่งเกินคาดนะครับทำให้ตลาดปรับลดการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเหลือเพียง 4 ครั้งในปีนี้นะครับ โดยคาดว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนะครับ ก่อนที่ในช่วงท้ายสัปดาห์ก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาดันให้ราคาทองคำ gold spot ขึ้นมาปิดตลาดที่ 2,013 ดอลลาร์ได้ แต่ภาพรวมแล้วก็คือยังปรับตัวลดลงไป 11 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้ราคาได้ขยับขึ้นมาเคลื่อนไหวแถว 2,020 ดอลลาร์ ซึ่งทาง Shining Gold มองว่าเช้านี้ราคา gold spot เคลื่อนไหวแปลกๆนะครับ หลังจากที่จีนกลับมาเปิดทำการอีกครั้ง เพราะว่าหยุดยาวในช่วงตรุษจีนหรือปีใหม่จีน 1 สัปดาห์ทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือจีนมีความเสี่ยงต่อภาวะเงินฝืดมากน้อยแค่ไหนทำให้เช้านี้การเคลื่อนไหวของราคาทองคำดูแปลกไปเล็กน้อยนะครับ โดย CPI ของจีนในมกราคมลดลงมากที่สุดตั้งแต่ปี 2552 ทำให้ตลาดคาดหวังว่าธนาคารกลางของจีนจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและน่าจะเป็นมาตรการอันดับแรกๆที่จีนต้องเร่งทำนะครับ ซึ่งเป็นผลเชิงลบต่อราคาทองคำเพราะว่าจะหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าหากจีนมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาจริงนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะรอราคา gold spot rebound นะครับให้ open short ที่ 2,023 ถึง 2,026 ดอลลาร์ มีจุด stop loss ที่ 2,035 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,400 2,000 แล้วก็ 1,990 ดอลลาร์ด้านออสซิระบุว่าราคา gold spot กลับมาเคลื่อนไหวเหนือระดับ 2,000 ดอลลาร์หลังจากช่วงที่ผ่านมาราคาได้ปรับตัวลดลงต่อเนื่องจนเข้าเขตการขายมากหรือ oversold ใน RSI Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับทำให้เกิดแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาในตลาด อย่างไรก็ตามกราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่ากลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนะครับสะท้อนสถานะฝั่งขายยังคงได้เปรียบตลาด แล้วก็ผู้ซื้อแนะนำนะครับว่าผู้ที่มีสถานะซื้ออาจจะทยอยขายออกมาบ้างนะครับบริเวณแถวแนวต้านประมาณ 2,025 ถึง 2,030 ดอลลาร์ โดยออสซิลิสให้แนวรับที่ 2,015 แล้วก็ 2,010 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,025 แล้วก็ 2,030 ดอลลาร์ ขณะที่ TDC Gold ระบุว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นปรับตัวลดลงนะครับ เนื่องจากมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ที่ออกมาขยายตัวมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์สอดคล้องกับดัชนีผู้บริโภคที่ทรงตัวระดับสูง ขณะที่อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ของผู้บริโภคก็ยังขยายตัวมากกว่าที่ประเมินไว้เช่นกัน ทั้งนี้ราคา gold spot กลับไม่ได้ลดลงจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะครับ เนื่องจากความสงบในบริเวณฉนวนกาซาได้เกิดการปะทุขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมองว่าทองคำยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ ปิดท้ายที่ AR Gold Trading หรือว่าราคา gold spot ยังคงขยับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังตลาดตอบรับประเด็นที่ว่าเฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้อย่างน้อยไปถึงช่วงกลางปีนี้นะครับถึงจะเริ่มการปรับลดขึ้นมาขณะที่ความวิตกกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนบางส่วนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย โดย ARR Gold Trading ให้รับที่ 2,500 2,000 แล้วก็ 1,990 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,020 2,025 แล้วก็ 2,035 ดอลลาร์ มาดูประเด็นที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะครับวันอังคารจะมีดัชนีชี้นำเศรษฐกิจจาก Conference Board นะครับเดือนมกราคมนะครับส่วนช่วงดึกคืนวันพุธที่ 21 ต่อเช้าวันพฤหัสนะครับจะมีรายงานการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FOMC นะครับในวันที่ 30 แล้วก็ 31 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตัวนี้ถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของความเห็นของคณะกรรมการเกี่ยวกับนโยบายการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำได้นะครับในเรื่องนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ขณะที่วันพฤหัสที่ 22 ก็จะมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีกิจกรรมเศรษฐกิจทั่วประเทศเดือนมกราคมจากเฟดชิคาโกนะครับแล้วก็จะมีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI ภาคการผลิตขั้นต้น และก็ภาคการบริการขั้นต้นเดือนกุมภาพันธ์จาก S&P Global นะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องคอยติดตามดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังจะออกมาดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับซึ่งจะส่งผลต่อราคาทองคำในแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันเดี๋ยวช่วงบ่ายมีมุมมองจากทางบริษัทค้าทองในประเทศนะครับมาดูกันว่าจะมีความเห็นอย่างไรเพิ่มเติมมันบ้างเกี่ยวกับการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ